ไม่มีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่มีพื้นที่อย่างเรานะครับกักตัวอยู่ที่บ้าน นะครับ5 วัน 7 วันนะครับอาหารที่กักไว้หมดไปไหนครับทำอะไรไม่ได้ก็ต้องออกไปแพร่กระจายโควิดเหมือนเดิมนะครับแต่ของเราเนี่ยนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราอยู่เรากินอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นเดือนเราอยู่ได้นะครับเพราะพ่อหลวงพระราชทานไว้ให้
สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตรวันนี้วันที่ 6 กันยายน 2567 ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่สวนหมอลำทำเกษตรเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศสดๆข้างในพร้อมๆกันจ้า
ผมนายชันชัยพัชรวรางกูลนะครับนายอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์วันนี้นะครับก็ได้พาคณะ พี่น้องชาวอำเภอโนนนารายณ์นะครับจาก กลุ่มโคกหนองนานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาศึกษาดูงานนะครับที่ศูนย์เรียนรู้หมอลำทำเกษตรนะครับที่อำเภอสิรินธรนะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับก็ มาเห็นหลายๆฐานนะครับที่ทางท่านวิทยากรนะครับได้ทำแล้วก็ อธิบายบรรยายนะครับให้กับคณะศึกษาดูงานได้ รู้นะครับได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการทำเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ แล้วก็หลายๆหลายๆฐานนะครับที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะ แก๊สชีวภาพนะครับที่ใช้ มูลสัตว์ต่างๆนะครับมา หมักนะครับเพื่อให้เกิดแก๊สนะครับแล้วก็นำไปใช้เป็นแก๊สหุงต้มนะครับเพื่อประหยัด แก๊สนะครับที่เราไม่ต้องซื้อแก๊สแล้วก็ การเลี้ยง ปลานะครับเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อไว้ใช้กินเองนะครับการทำเกษตรพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับนะที่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับได้พระราชทานให้เรา พี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับได้ใช้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับนะเป็น หลักวิชาการนะครับที่ดีที่สุดนะครับที่ในหลวงพระราชทานไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเกิดวิกฤต ไม่ว่าจะเกิดภัยอะไรนะครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้พี่น้องคนไทยนะครับเราอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับอย่างเช่นเกิดวิกฤต โรคระบาดโควิดนะครับที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับมีทำเกษตรพอเพียงนะครับสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับอยู่เป็นเดือนกักตัวเป็นเดือนนะครับก็เราก็ ไม่มีปัญหานะครับนะไม่อดตายนะครับเหมือนไม่เหมือนกับ ที่ ต่างประเทศนะครับ ที่เขาไม่มีเศรษฐกิจพอเพียงเขา กักตัวได้แค่3วัน7วันนะครับ อาหารเขาในบ้านหมดเขาก็ต้องออกไปหาอาหารนะครับทำให้การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย มันแพร่ไม่ยอมหยุดนะครับ แต่ของประเทศไทยเรานะครับ การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อยู่ในสวนพอเพียงของเรานะครับ พื้นที่1ไร่หรือ10ไร่ทำอย่างพอเพียงนะครับ มีอาหารกินทั้งปีนะครับ ยังไงก็ไม่อดตายนะครับ ต่อให้ กักตัวเป็นปีก็ไม่อดตายนะครับ เพราะฉะนั้น เศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพระราชทานไว้ให้เนี่ยถือว่า นะครับมีประโยชน์ ดีที่สุดนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับ ต้อง ขอขอบคุณในหลวงรัชกาลที่9เลยครับ ที่พระราชทาน เศรษฐกิจพอเพียงไว้ให้กับพี่น้องชาวไทยครับ ก็วันนี้นะครับ ผมในนามของพี่น้องชาวอำเภอโนนนารายณ์นะครับ ก็ขอขอบคุณทางท่านวิทยากรนะครับ หมอรำทำเกษตรที่ได้โอกาสให้พี่น้องชาวอำเภอโนนนารายณ์นะครับ มาได้ศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรอย่างพอเพียงในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ทางปลอดภัยค่ะนาย โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ